ปังชานะคะนี่พบอีกนะคะโนติสปังชาที่หาดใหญ่สงขลาค่ะเรียกค่าเสียหาย2ล้านบาทอ้างละเมิดผลิตภัณฑ์ที่ได้รับสิทธิบัตรของผู้อื่นนะคะวอนภาครัฐและก็ผู้ที่รู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายช่วยให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ความคืบหน้าเรื่องการละเมิดนะคะสิทธิ์ เครื่องหมายการค้าปังชาหลังจากพบโนติสนะคะจากบริษัทเจ้าของแบรนด์ดังที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าส่งถึงเจ้าของร้านชา2เจ้าในจังหวัดเชียงรายและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อขอให้ยุติการละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าพร้อมกับเรียกค่าเสียหายเป็นเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะคะจนกลายเป็นกระแสทัวร์ลงในโลกออนไลน์และเป็นข่าวดังในประเทศตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะยังพบเจ้าหน้าที่ร้านที่ถูกยื่นโนติสในลักษณะดังกล่าว จากทางเจ้าของแบรนด์ปังชาเพิ่มอีกหนึ่งราย โดยเป็นเจ้าของร้านตั้งใจชง อย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นที่ตั้งร้านนะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ย่านถนนจิรนครเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และทางเจ้าของร้านเนี่ยได้โพสต์ผ่านหน้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองหลังจากพบว่ามีร้านชาหลายร้านโดนโนติสเรียกเงินในลักษณะเดียวกันกับร้านของตัวเอง โดยจากการสอบถามทราบว่าร้านนี้เปิดให้บริการมาร่วม 6 ปี โดยขายจำพวกประเภทชากาแฟเบเกอรี่ของหวาน น้ำแข็งใสต่างๆ ต่อมาเมื่อ 30 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทางร้านได้รับโนติสจากสำนักงานทนายความเจ้าของแบรนด์ปังชา ในเอกสารลงวันที่ 28 เมษายนปีเดียวกัน ระบุหัวข้อให้ทางร้านยุติการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับสิทธิบัตรของผู้อื่น พร้อมกับอ้างถึงสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และรูปถ่ายผลิตภัณฑ์ก็คือถ้วยไอศกรีม โดยหากไม่ทำตามก็จะมีการเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน 2 ล้านบาท และดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยข้อความระบุว่าอย่างนั้น
ค่ะซึ่งทางร้านนะคะหลังได้รับจดหมายก็ตกใจมากแล้วก็หยุดใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นถ้วยไอศครีมลักษณะคล้ายกับที่ทางเจ้าของแบรนด์ปังชาทันทีนะคะเนื่องจากไม่แน่ใจค่ะว่าผิดกฎหมายหรือไม่ทั้งนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐและผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเนี่ยออกมาชี้แจงและให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยเพื่อที่ทางร้านและผู้ประกอบการในลักษณะเดียวกันได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องและปฏิบัติตามข้อกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะ